สวัสดีครับ ขอบคุณครับเอซีทั้ง ทั่วโลกและทั่วประเทศไทยครับ ร้านนี้ครับ ตาเล่งครับ ร้านทองคนครับ เพราะว่าครับ ทางคนในรัฐในรัฐหน้า หน้าผิดชอบเลยครับ เพราะมันเห็นแต่เออครับ ผมบอก หลายรอบให้ทำการครับ ไม่ ให้ อิดเด็ดอูหน้าต่างครับ เพราะอะไรครับ ทำให้งานของผมก็รับเสียหายครับ ผมเข้าบ้านอบอุ่น เขาผมเข้าบ้านอบอุ่นหลายรอบครับให้นอนอีกตัวครับ เพราะว่าเสียดายครับ จึงทำผมแบบนี้ได้ครับ เพราะว่าครับ หนึ่งคนครับ ที่เห็น ที่เห็นแต่ตัวครับ ในในขอบคุณอาบ้านอยากผมครับ เพราะว่าครับ นิสัย นิสัยไม่ดีครับ ผมบอก ตก บอกไอ แค่ทางผมบอกคนหนึ่งไม่ไม่นอนอีกหน้าต่างครับ ไม่ทันนาครับ โทษที่ที่สิ่งที่นั้นครับ ผมคิด แบบนั้นครับ แต่ก่อนครับ ถ้าอย่างผมนี่เอหน้าคบครับนรกครับ เพราะว่าครับ เขาไม่นอน นันนาท่านชนครับ เขาก็ บอกว่ากินตัวหน่อยกินตัวหน่อยครับเขาในนามอิทธิตัวครับ เอง อิง เทน้ำใจครับ เพราะว่าครับสิ่งที่ ผู้คน เห็นครับ เห็นที่ได้ครับ ทางคนครับ เขาไม่นอนเสีย ถ้าใคร อับอับ ค่านานครับ เพราะเพราะว่า คนนั้นเขาอยากได้ครับ อยากได้อร่อยมากครับ ทำในจึงคำอับสมได้ครับ ผมอ้อนผม ถ้าถ้าอยู่บ้านผม บ้านเช่าผม ยินดีต้อนรับครับ เพราะว่าครับ สิ่งที่ ผู้คนครับ เขา ไม่ดูแลบ้านผมครับ ผมอ้อนน้องออกผู้ชายคนนั้นครับ ผู้ชายแบบนั้นครับ เพราะว่าเขาไม่นอนช่วยครับ เขาไม่นอนช่วยท่านนาครับ ท่านชาครับ ท่านชนครับ จึง คนนี้เป็นคนเห็นแต่โตครับ แต่ก่อนครับ ทำใน ทำในไอ้บอกผมได้มีคนมาครับ เขาว่าครับ อยากได้อยากได้ครับ คนโลกนอกครับ ผมทางบ้าน ทุกวันทุกวันครับบรรจงครับ เขา เขา แรงไอ้ห้อยเหลือคนอื่นครับ ให้กับคุณป้าบ้านครับอย่าถึงครับ เพราะว่าครับ คนที่ เขายาคนอื่นครับ ถ้า เขาเอาคืนมาครับผมแน่นอนครับ ให้อยู่ที่อื่นครับ นะครับ ครับคุณเอชีทั้งประเทศไทยและ ทั่วโลกครับ ขอจบคลิปแบบนี้ครับสวัสดีครับ บายครับ